Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายคนก็คงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมจะมาอ่าน Patch Note Wild Rift ห้าจุด สอง ซี กันมาดูกันว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีใหม่ออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับ
หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้ม จากเกมชั้นนำไม่ว่าจะเป็น League of Legends Valorant League of Legends Wild Rift อาร์ โอ วี พี ยู บี จี Mobile เอช โอ เค หรือเกมชั้นนำอีกมากมาย
ปาดกะหลายโพด
วันนี้ Jinzwaru ขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งราคาถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินในรูปแบบ Official แอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ หรือเติมบนเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richmanshop ดอท คอม กดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลย และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก เติมง่ายเติมสบาย ทั้งโอนธนาคาร บัตรเครดิต แถมมีระบบผ่อนอีกต่างหาก เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติมต้องใช้บริการตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกมกับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ
และก็แว่นออฟตัสนะครับผมแว่นกันแสงสีฟ้าสามารถกันแสงสีฟ้าได้จากการใช้งานคอมพิวเตอร์ใครสนใจ สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปอย่าลืมใช้โค้ด Jinzwaru เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาอ่าน Patch Note Wild Rift ห้าจุด สอง ซี ดีกว่าว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับเริ่มต้นนะครับผมที่อีเวนต์นะครับนั่นก็คือตัวของ Journey to Mastery นะครับผมก็จะสามารถเล่นเรียนก้าในที่ rework มาใหม่นะก็เป็นการสนับสนุนไปนะครับโดยที่ตัวของอีเวนต์นี้จะเริ่มในวันที่ ห้า กันยาตอน เจ็ดโมงเช้าไปต้นไปนั่นเองนะครับต่อไปนะครับในส่วนของการเปลี่ยนแปลงแชมเปี้ยนมาดูว่ามีตัวอะไรที่มีการปรับ buff อะไรกันบ้างนะครับเริ่มต้นจากแชมเปี้ยนที่มีการ rework ใน patch นี้ก่อนดีกว่าครับนั่นคือตัวของเรนกาครับเรนกานะครับผมได้รับการ rework ใน patch นี้นะฮะก็ได้ทำการ rework สกิลต่างๆ แล้วก็ตัวของ base พื้นฐานต่างๆเนี่ยมีการ buff ให้เก่งมากยิ่งขึ้นด้วย เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามีการเพิ่มอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นที่ตัวของค่าสถานะพื้นฐานครับค่าสถานะพื้นฐานนะครับจาก ห้าสิบแปด เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบสอง พลังโจมตีต่อเลเวลจาก สามจุดหก กลายเป็น สี่ พลังชีวิตต่อเลเวลจาก หนึ่งร้อยห้า กลายเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง และเกราะต่อเลเวลที่ สามจุดเก้า หน่วย กลายเป็น สี่จุดสาม หน่วยครับสกิลติดตัวความสามารถใหม่นะครับหากตัวของเรนกานะครับไม่ได้รับตัวของ Ferocity จากการโจมตีปกติของเขานะและมีตัวของ Ferocity น้อยกว่า สี่ stack จะทำให้สามารถได้รับ Ferocity หนึ่ง stack ทันทีครับแล้วก็ตัวของเรนกานะครับผมจะได้รับโบนัสความเร็วในการเคลื่อนที่ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับเลเวลของแชมเปี้ยนเป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีหลังจากร่ายสกิลที่เสริมพลังแล้ว แล้วก็ตัวของ Ferocity ทั้งหมดนะครับผมจะรีเซ็ตออกหลังจากทำการต่อสู้เป็นเวลา แปด วินาทีครับแล้วก็ตัวโบนัสพลังโจมตีที่ได้รับจากการโค่นล้มแชมเปี้ยนนะครับเพิ่มขึ้นนะจากปกติ หนึ่ง สี่ เก้า สิบหก และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า ตัวครับกลายไปเป็น สี่ แปด สิบสอง สิบหก และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับสกิลที่หนึ่งนะครับมีความสามารถเปลี่ยนแปลงนะครับผมเพิ่มความสามารถใหม่นั่นก็คือการโจมตีปกติครั้งแรกหลังจากร่ายสกิลจะติด critical เสมอนะฮะโดยความเสียหายของมันจะได้รับการ boost จากไอเทมได้รับการ boost จากโอกาส critical สูงสุดที่ โอกาส critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วความสามารถใหม่อย่างนึงครับนั่นก็คือสร้างความเสียหาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ป้อมปราการครับ ความเสียหายของการโจมตีเสริมพลังนะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นอีก สิบ หน่วยในทุกเลเวล แต่ว่าในส่วนของการบวกเปอร์เซ็นต์พลังโจมตียังคงเท่าเดิมนะครับ แล้วความเสียหายของการโจมตีเสริมพลังด้วยตัวของ Ferocity นะก็มีการเพิ่มขึ้นอีก สิบ หน่วย แล้วก็ในส่วนของพลังอื่นๆที่มีการบวกต่อเลเวลแล้วก็พลังโจมตียังคงเท่าเดิมนั่นเองนะครับ สกิลที่สองครับ หากเป้าหมายที่สร้างความเสียหายแก่เรนกาเป็น monster เรนกาจะฟื้นฟูพลังชีวิตเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่เขาได้รับใน สอง วินาทีแรกครับ แล้วก็นำความสามารถออกนะครับนั่นก็คือได้รับเอฟเฟกต์โบนัสความเร็วในการเคลื่อนที่หลังจากร่ายสกิลที่เสริมพลังแล้วนั่นก็คือหลังจากที่ใช้สกิลนี้จะไม่เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เล็กน้อยแล้วนะครับ สกิลที่สามครับ ความสามารถใหม่ครับ การร่ายตัวของ Boba Strike นะครับหรือว่าสกิลที่สามนี้จะทำให้ได้รับทัศนวิสัยรอบตัวเป้าหมายเป็นเวลา สอง วินาที ก็คือถ้าเกิดว่าแปะไปโดนแล้วเนี่ยก็เหมือนกับ Ash เลยนะสกิลที่สามนะครับแต่ว่าก็จะเป็นรอบตัวอาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับแล้วก็ตัวของ Bola Strike นะครับผมสามารถร่ายในระหว่างที่กระโจนอยู่ได้ด้วยนะความเสียหายนะครับมีการเพิ่ม สิบ หน่วยในทุกเลเวลนะครับแต่ว่าในส่วนของเปอร์เซ็นต์ยังคงเท่าเดิม และความเสียหายด้วยตัวของ Ferocity นะครับมีการเพิ่มขึ้นอีก สิบ หน่วยในทุกเลเวลเหมือนกันครับแล้วก็สกิล Ultimate นะครับ cooldown นะครับมีการปรับลด สิบห้า สิบ และ ห้า วินาทีในแต่ละเลเวลแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกเลเวลเลยล่ะครับ ต่อไปแชมเปี้ยนที่ได้รับการ buff นะครับเริ่มต้นที่ตัวของวูคงก่อนเลยครับค่าสถานะพื้นฐานครับพลังชีวิตต่อเลเวลจาก หนึ่งร้อยห้า หน่วยเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง หน่วยนะแล้วก็สกิลที่หนึ่งนะฮะความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลท้ายๆนะครับจากปกติ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยกลายเป็น หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ และ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะแล้วก็ในส่วนของบวกเปอร์เซ็นต์พลังโจมตียังคงเท่าเดิมนั่นเองนะครับต่อไปนะครับผมเป็นตัวของไซร่าครับสกิลติดตัวครับความเสียหายของตัว Tomb Splitter นะครับหรือว่าไอตัวที่งอกมาเนี่ยปกติจะเป็น ห้าถึงเจ็ดสิบห้า หน่วยบวกด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวทนะครับตอนนี้กลายเป็น สิบถึงแปดสิบ หน่วยบวกด้วย สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวทนั่นเองครับแล้วก็สกิลที่หนึ่งนะครับผมความเสียหายนะในตัวของ damage ต้นยังคงเท่าเดิมนะครับแต่ว่าในส่วนของพลังเวทนะจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเนี่ยกลายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับต่อไปนะครับผมเป็นตัวของอาร์คชานนะครับผมในการยืนเลนเนี่ยทำได้ดีนะแต่ว่าในส่วนของการต่อสู้เอาชีวิตรอดเนี่ยค่อนข้างจะยากใน teamfight นั่นเองนะครับนี่ก็มีการ buff มานะค่าสถานะพื้นฐานครับเกราะต่อเลเวลจาก สามจุดเก้า หน่วยเพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดสาม หน่วยครับแล้วก็ต้านทานเวทต่อเลเวลจาก ศูนย์จุดแปด หน่วยกลายเป็น หนึ่ง หน่วยครับสกิลที่หนึ่งนะครับผมความเสียหายมีการเพิ่มมากยิ่งขึ้นในเลเวลท้ายๆนะครับแต่ว่าในส่วนของการบวกเปอร์เซ็นต์พลังโจมตียังคงเท่าเดิมอัตราส่วนความเสียหายแก่ minion นะฮะก็มีการปรับลดลงตอนแรกๆแต่เพิ่มขึ้นในเลเวลสุดท้ายครับเพิ่มขึ้นสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะแล้วก็สกิลที่สามนะครับความเสียหาย critical จาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับและความเสียหาย critical ด้วยตัวของ Infinity Edge จาก หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะครับเรียกได้เลยว่าบังคับออกเลยทีเดียวและตัวสุดท้ายที่มีการ buff ใน patch นี้นะครับนั่นก็คือตัวของเคนครับตอนนี้ร่างดาคินของเคนนะจำเป็นที่จะต้องมีการ buff นะครับนั่นก็คือร่างแดงนั่นเองนะให้เก่งมากยิ่งขึ้นนะครับค่าสถานะพื้นฐานครับเกราะพื้นฐานจาก สามสิบเจ็ด หน่วยเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ หน่วยครับแล้วความสามารถติดตัวนะครับพลังงานที่ได้รับจากการสร้างความเสียหายแก่แชมเปี้ยนระยะประชิดจาก สิบสอง หน่วยเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้า หน่วยครับแล้วก็พลังงานที่ได้รับจากการโค่นล้มแชมเปี้ยนตีประชิดจาก หกสิบ หน่วยเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบห้า หน่วยครับการเพิ่มพลังชีวิตในร่างดาคินจาก ยี่สิบ สิบถึงสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสี่ถึงสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เรียกได้เลยว่าร่างดาคินที่เป็นร่างแดงนั้นเก่งมากยิ่งขึ้นเลยล่ะครับ skill ที่หนึ่งครับความเสียหายในร่างของดาคินนั้นมีการเพิ่มมากยิ่งขึ้นในส่วนของ damage ต้นยังคงเท่าเดิมนะครับแต่ว่าในการบวกตัวของเปอร์เซ็นต์จาก หกเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill ultimate นะครับการฟื้นฟูพลังชีวิตในร่างดาคินนะมีการเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับจากปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ กลายไปเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับต่อไปแชมเปี้ยนที่มีการ nerf นะครับผมเริ่มต้นที่ตัวแรกนั่นคือตัวของเซราฟีนนั่นเองครับเซราฟีนนะครับผมรู้สึกว่าการฟื้นฟูพลังชีวิตของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยค่อนข้างจะดีพอแล้วนะครับก็ฝั่งตรงข้ามจะสู้ยากนะครับดังนั้นก็มีการ nerf ตรงนี้ลงไปครับ skill ที่สองนะครับ cooldown มีการเพิ่มมากยิ่งขึ้นในเลเวลท้ายๆนั่นเองครับแล้วการ heal นะครับจากปกติ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับต่อไปนะครับผมเป็นตัวของเออร์กอตนะครับเออร์กอตเนี่ยผู้พัฒนาบอกว่าเป็นตัวที่สามารถถล่มเลนได้ซึ่งส่วนตัวแล้วผมก็มองว่าค่อนข้างเก่งเลยนะดังนั้นนะครับผมก็มีการ nerf ไปตามระเบียบครับ skill ที่สองครับความเสียหายนะครับจากปกติ สิบสอง หน่วยลดลงเหลือแค่ หก หน่วยนั่นเองครับแต่ว่าในส่วนของการบวกพลังโจมตียังคงเท่าเดิมนะแล้วตัวสุดท้ายนะครับผมที่รับการ nerf ใน patch นี้นะคือตัวของเวโก้ครับค่าสถานะพื้นฐานนะครับเกราะต่อเลเวลจาก ห้าจุดห้า หน่วยลดเหลือ ห้า หน่วยครับแล้วก็ skill ที่หนึ่งนะครับความเสียหายจากการโจมตีปกติของ skill ติดตัวนะมีการลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในทุกเลเวลครับความเสียหายของการโจมตีครั้งที่สองนะครับก็มีการลดลงจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าในส่วนของการบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พลังเวทยังคงเท่าเดิมนะแล้วก็ความเสียหายจากการกดใช้นะครับผมในตัวของ damage ต้นเนี่ยยังคงเท่าเดิมแต่ว่าในส่วนของการบวกอัตราการติดของ critical นะครับผมจาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า กลายไปเป็น ศูนย์จุดห้า นั่นเองครับแล้วก็ skill ultimate นะครับผม cooldown นะครับมีการเพิ่มมากยิ่งขึ้นในเวลแรกนะก็คือจาก แปดสิบ เป็น เก้าสิบ นะฮะแล้วก็ในตัวของเวลสองจาก เจ็ดสิบ เป็น เจ็ดสิบห้า แล้วก็เวลท้ายยังคงเป็น หกสิบ เหมือนเดิมความเสียหายพื้นฐานนะครับผมก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะก็คือจะปกติจะเป็น หนึ่ง บวกด้วย ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับตอนนี้กลายเป็น หนึ่ง บวกด้วย ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับที่เหลืออย่างอื่นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง nerf damage ลงไปบ้างครับโหดเกินไปต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของการเปลี่ยนแปลง gameplay นะครับเริ่มต้นที่ไอเทมก่อนเลยครับไอเทมชิ้นแรกนะครับผมนั่นก็คือตัวของ Mortal Reminder ได้รับการ buff นะครับผมตัวของธนูก็มีการ buff ตามนี้เลยครับ Last Whisper นะครับผมเจาะเกราะจาก สิบหกถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ กลายไปเป็น สิบหกถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับต่อไปครับตัวของ Strela Groot นะครับผมหรือว่าตัวของหอกน้ำแข็งนะตัวนี้ก็มีการ buff คล้ายกับตัวของ Mortal Rider นะครับนั่นก็คือเจาะเกราะในช่วงท้ายเกมเก่งขึ้นครับเจาะเกราะจาก สิบหกถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สิบหกถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับต่อไปเป็นตัวของ Redemption นะครับผมตัวของ Redemption นั้นไม่สามารถจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตแบบทันทีนะครับผมชีวิตก็ได้รับการ buff มาค่อนข้างที่จะไม่เสถียรนะครับดังนั้นจึงทำการใช้งานได้ถี่ขึ้นแล้วก็เสถียรขึ้นนั่นเองนะครับตัวของ Redeeming Enchant นะครับถูกออกไปนะฮะก็กลายเป็นค่าสถานะพื้นฐานนะครับก็จะเป็นราคาทั้งหมด สองพันหกร้อย เหรียญพลังชีวิตสูงสุด สี่ร้อย หน่วยแล้วก็มานาสูงสุด สามร้อย หน่วยแล้วก็เร่ง skill ยี่สิบ หน่วยครับส่วนประกอบนะครับผมจะเป็นตัวของ Crystallite of Eon นะครับแล้วก็ตัวของ Cutagram แล้วก็บวกอีก ห้าร้อย เหรียญนั่นเองนะครับความสามารถไปตามนี้ครับ Salvation นะครับ Heal Unit พันธมิตร สามร้อยห้าสิบ หน่วยเท่ากับวงเล็บว่า ห้าสิบ หน่วยบวกด้วย หกเปอร์เซ็นต์ ของโบนัสพลังชีวิตทุกๆ แปด วินาทีหากไม่มีแชมเปี้ยนพันธมิตรอยู่รอบตัวของ Salvation จะไม่ทำงานนะครับแล้วก็ตัวความสามารถ Eternity ครับฟื้นฟูมานาเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ได้รับจากแชมเปี้ยนเมื่อมีการใช้มานาจะฟื้นฟูพลังชีวิตเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมานาที่ใช้ไป การร่ายแต่ละครั้งจะฟื้นฟูพลังชีวิตสูงสุด สิบห้า หน่วยครับ แล้วก็ตัวของ Ardent Censer นะครับผมไอเทมนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนค่าสถานะและสกิลพื้นฐานของ Ardent Censer ให้เป็นประโยชน์แก่พันธมิตรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ค่าสถานะพื้นฐานครับ พลังเวทจาก หกสิบ หน่วยลดเหลือแค่ ห้าสิบห้า หน่วยครับ แต่ว่าในส่วนของเร่งสกิลจาก สิบ หน่วยเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบ หน่วยครับ ราคาทั้งหมดนะครับก็คงยังเท่าเดิมนะ โกยังคงเท่าเดิมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นำความสามารถเดิมออกนะครับ ตัวของเซนเซอร์เนี่ยก็มีการเอาออกไปนะ อย่างหนึ่งก็คือเมื่อทำการ heal หรือกางโล่ป้องกันให้กับแชมเปี้ยนพันธมิตรที่ไม่ใช่ตัวเองเนี่ย ทั้งคุณแล้วก็แชมเปี้ยนพันธมิตรจะได้รับความเร็วในการโจมตี สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็การโจมตีปกติของคุณจะสร้างโบนัสความเสียหายเวท สิบหกถึงสามสิบ หน่วยเวลา หก วินาที การฟื้นฟูพลังชีวิตตัวเองจะไม่ทำให้ตัวเซนเซอร์ทำงาน ตัวนี้เอาออกไปเลยนะครับ ความสามารถใหม่ครับ เมื่อเรานะครับผมทำการ heal หรือว่ากางโล่ให้กับแชมเปี้ยนพันธมิตรที่ไม่ใช่ตัวเรานะ พวกเขานะครับจะได้รับความเร็วในการโจมตี สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และการโจมตีปกติพวกเขาจะสร้างโบนัสความเสียหายเวท ยี่สิบถึงสี่สิบ หน่วยนั่นเองนะครับ ต่อไป Immortal Shield Bow Immortal Shield Bow นะครับผมได้ทำการเพิ่มมูลค่าของมันด้วยการติดโอกาส Critical นะครับซึ่งเป็นข้อจำกัดในการใช้งานนะ ดังนั้นจึงเอาเงื่อนไขตัวของโอกาส Critical ออกไปนะเพื่อลดราคาทำให้ผู้เล่นรู้สึกดีขึ้นนะที่หยิบมาใช้งานนั่นเองนะครับ ความสามารถ Attribute ครับ ราคาทั้งหมดนะครับจาก สามพันสองร้อย เหรียญ ตอนนี้เหลือแค่ สามพัน เหรียญนะ ส่วนประกอบยังคงเหมือนเดิมนะครับ ความสามารถเก่านะครับผมที่ถูกนำออกไปนั่นก็คือเมื่อทำการได้รับความเสียหายที่เหลือพลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ จะได้รับโล่ป้องกันก่อนหน้านี้ที่ดูดซับความเสียหายเท่ากับ สามร้อย หน่วยบวกด้วย สาม ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ Critical เป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับผม ตอนนี้ก็เอาออกไปเลยนะ ตอนนี้จะกลายไปเป็นนะครับผมโล่ที่จะเกิดขึ้นนะก็คือเลือดยังคงเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ แต่ว่าจะดูดซับความเสียหายเท่ากับ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยห้าสิบ หน่วย โดยขึ้นอยู่กับเลเวลเวลา ห้า วินาทีนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ ต่อให้คุณนะ ไม่ใช่เป็นตัวที่ต้องใช้ Critical ก็สามารถออกไอเทมชิ้นนี้ได้แล้วนะครับสำหรับตัวของ Immortal Shield Bow ต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของการเปลี่ยนแปลง rune นะครับ เริ่มต้นที่ตัวของ rune Domination Giant Slayer ครับ ตอนนี้นะครับผมจะทำให้ตัวของ Giant Slayer นั้นมุ่งเน้นไปที่แชมเปี้ยนแทงที่มีโบนัสพลังชีวิตนั่นเองครับ ความสามารถเก่านะครับที่นำออกไปนั่นก็คือโบนัสความเสียหายจะ boost ขึ้นสูงสุดที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อศัตรูโบนัสพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดร้อย ขึ้นไปนะครับผมแต่ว่าอันนี้เอาออกฮะกลายไปเป็นว่าตอนนี้จะ boost ได้สูงสุดถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยที่โบนัสพลังชีวิตของศัตรูเนี่ยจะต้อง หนึ่งพันหกร้อย หน่วยขึ้นไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวของ rune สุดท้ายนะครับ นั่นก็คือตัวของ Keystone Lethal Tempo นะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ทำการเปลี่ยนกลไกของ Lethal Tempo ให้ Marksman ได้รับระยะการโจมตีมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะดีต่อ teamfight นะฮะ โดยเฉพาะการ stack ความเร็วในการโจมตีครับ ความสามารถเก่านะครับผมที่นำออกไปก็คือได้รับความเร็วในการโจมตีเมื่อติด stack นั่นนู่นนี่นะ คือ stack ครบหกครั้งนะครับก็จะรับ stack สูงสุดนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดเลย โดยความสามารถนั่นก็คือได้รับความเร็วในการโจมตีที่ stack ได้เมื่อโจมตีแชมเปี้ยนศัตรู stack สูงสุด หก ครั้งเหมือนเดิมเลย ที่ stack สูงสุดเนี่ยจะได้ทำให้ได้รับโบนัสระยะโจมตีและขยายขีดจำกัดความเร็วในการโจมตีของคุณฟังให้ดีนะครับ โจมตีระยะประชิดแต่ละ stack จะเพิ่มความเร็วในการโจมตี สิ สิบถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยถ้าเกิดว่าเป็นโจมตีระยะประชิดนะครับ หรือว่าจะเป็น เจ็ดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นแชมเปี้ยนโจมตีระยะไกลเป็นเวลา หก วินาทีครับ แล้วก็ที่ stack สูงสุดนะครับจะได้รับระยะโจมตี ห้าสิบ หน่วย โดยที่เป็นแชมเปี้ยนตีระยะประชิด ถ้าเกิดว่าเป็นแชมเปี้ยนตีระยะไกลนะครับจะได้รับถึง เจ็ดสิบห้า หน่วยนั่นเองครับ เรียกได้เลยว่าใครที่เป็นสายตีไวเนี่ยก็จะได้ตีไกลมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ บอกเลยว่าการปรับมาครั้งนี้อาจจะมีการเปลี่ยน meta เอ ดี ซี หรือว่าตัวตีใกล้มากๆก็ได้ครับต่อไปนะครับเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงระบบนะครับตัวของ T-Hex Mecha นะหรือว่าตัวที่หลังจากที่เราสังหารตัวของบารอนได้นะก็มีการปรับนะครับนั่นก็คือจะทำการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของ T-Hex Mecha ให้เก่งขึ้นไปอีกครับมีการเพิ่มประสิทธิภาพของกลไกนะครับผมเพิ่มประสิทธิภาพการเคลื่อนไหวการโจมตีปกติให้เหมาะสม ซึ่งตอนนี้สามารถเจาะทะลุเป้าหมายที่โดนโจมตีได้ โดยที่ความเสียหายจะลดลงครับแล้วก็ขยาย hitbox ของ T-Hex Mecha ขึ้นเล็กน้อยนะเพื่อให้เหมาะสมกับขนาดที่ตัวใหญ่มากๆนะครับแล้วก็ตัวของ New Prompt นะครับนั่นคือ Minimap จะแสดงคำเตือนหากตัวของ T-Hex Mecha เกิดมาสักพักแล้วยังไม่มีใครไปยุ่งกับมันนะก็คือต้องมีคนแบบเตือนนะฮะว่าเฮ้ยไปขี่ตัวของ T-Hex ได้แล้วนะอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ Minimap จะแสดงเอฟเฟกต์ที่เลนของ T-Hex Mecha เดินเครื่องนั่นเองนะครับต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของ skin นะครับ skin นะจะมาตามนี้เลยครับผม Arcade Event Coma นะก็จะมาในวันที่ หก กันยายน แล้วก็ตัวของ Elderwood ลาคารนะครับจะมาในวันที่ สิบสอง กันยายนตอน เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปทั้งคู่นั่นเองนะครับและนี่นะครับผมก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับสำหรับ patch ห้าจุด สอง ซี เพื่อนๆคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับและเพื่อนนะครับผมไม่อยากพลาดข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift และเกมอื่นของค่าย Riot ก็สามารถกดไลค์ที่เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับและเกิดเพื่อนนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกมสำหรับเกม League of Legends Wild Rift ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม ดับเบิลยู ที ซี Wild Rift Thailand Community Community ดีๆที่ไม่มีแขวน Community สังคมดีๆสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับแล้วก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Jinzwaru Crew ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า